รถรุ่นนี้ครับ ก็จะเป็นรถในตำนานครับ 110 ซีซี เครื่องเดียวกับเทน่า 4 เกียร์เนาะ สไมล์ การถอดเฟรมนี้นะครับ ก็คือต้องถอดน็อตทั้งหมดนะครับ ไฮไลท์ที่สำคัญก็คือ หากถอดแค่นี่นะครับ ออกไม่ได้นะครับ รุ่นนี้จะต้องมาถอดที่ตรงนี้ครับ ฝาตรงนี้ นี่ เห็นไหม จะออก เพราะว่าเฟรมเขาเป็นแบบนี้นะครับ ดูนะครับ นี่ ไม่เหมือนเขา ไม่เหมือนชาวบ้าน ก็เอามาฝากแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้ เอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะฮะเนี่ย คอนโซลกลางของรุ่นนี้